มาดูการเงินเลยธนูเป็นยังไงไม่ใช่ว่าฉันงานเยอะแล้วเงินฉันจะเป็นยังไงเนี่ยฉันก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันนะโอ้นะมาเลยค่ะ2ใบเลยค่ะคุณนะคะการเงินคุณเป็น The Lover ค่ะ นัยยะพิเศษของ The Lover นะคะ1ค่ะ2 3เหมือนมีคนมาช่วยใช้ยังไงไม่รู้ <laughs> ต้องบอกว่า The Lover ในเรื่องของการเงินน่ะพิมพ์ต้องยอมรับเลยนะว่าขาเข้าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีใช้ได้เลยแต่ในช่วงเวลานี้ธนูหลายๆคนนะที่ต้องทำงานในเรื่องที่เกี่ยวกับคนเยอะๆเนี่ยคุณเองอาจจะต้องมีการแบ่งชิ้นเค้กแต่ก็ลงตัว สังเกตไหมว่าเหมือนมีบริบทคือมีคนอยู่ในไพ่เยอะแยะมากเลยหรือบางคนทำงานเกี่ยวกับนายหน้าบางคนทำงานเกี่ยวกับอะไรที่ต้องมีการร่วมอะไรกับใครเยอะแยะไปหมดเลยก็ทำให้คุณรู้สึกว่าตอนนี้ฉันทำงานคนเดียวไม่ใช่ทำไม่ได้นะทำได้แต่ตอนนี้ถ้าฉันทำงานร่วมกับหลายๆคนแล้วมันทำให้งานน่ะยิ่งใหญ่กว่าเดิมมันทำให้รายได้ของฉันก็ยิ่งเยอะกว่าเดิมเพราะฉะนั้นตอนนี้การทำมาหารายได้ของคุณน่ะถ้าบางคนยังรู้สึกเงียบเหงายังติดขัดอยู่ลองดูนะ บางคนขายของคุณอาจจะไลฟ์สดหรือทำอะไรต่างๆนานาคุณอาจจะมีการจอยร่วมกับใครก็ได้และมันอาจจะทำให้คุณมียอดคนติดตามหรือมียอดรายได้ที่ดีกว่าเดิมวันนี้คือทางแก้เลยนะพอเปิดออกมาเนี่ยไพ่ใบแรกของการเงินคือ The Lover คือการทำมาหารายได้ร่วมกับผู้คนแล้วจะทำให้คุณมีในเรื่องของการเงินที่ฟูฟ่องมากๆนัยยะพิเศษก็คือคุณเองจะมีชื่อเสียงที่มาพร้อมกับเรื่องเงินค่ะ แล้วอีกใบหนึ่งเลยนะคะคุณเป็นนี่เลยหนึ่งถ้วยใหญ่เบ้อเริ่มเลยเพราะฉะนั้นการเงินของคุณในเดือนนี้ถือว่ามีความสมบูรณ์ก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องรายจ่ายคาดหวังก็ยากในเรื่องรายรับแต่เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณสามารถคาดหวังได้แล้วมิหนำซ้ำบางคนต่อยอดไปในเรื่องทรัพย์สินได้บางคนมีการทำอะไรในรูปแบบของที่อยู่อาศัย ทำให้รู้สึกว่าชีวิตธนูในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่การเงินของธนูมีความสดใสเห็นไหมลืมตาอ้าปากแล้วก็หัวเราะได้แล้วหรือบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นในเวลานี้ทำให้คุณรู้สึกว่าฉันพอใจคำว่าพอใจไม่ต้องมีเงินเยอะแต่ฉันก็มีความสุข ไม่ต้องมากแต่ฉันก็รู้สึกถึงความพอดีได้มันเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นการเงินถือว่าสดใสมากๆในเดือนนี้ค่ะ